เอาแบบนี้อีกวิธีหนึ่งนะคะ วิธีที่ง่ายๆ เอาแบบง่ายๆก่อน เดี๋ยวพวกเราจะสามารถพลิกแพลงไปได้เองสำหรับคนที่ยังโพสไม่เป็นนะคะ เอาแบบขั้นต้นง่ายๆก่อนเนาะ ให้ดูตรงนี้นะคะ ดูตรง โพสต์นี้นะคะ กัญชาต้านโควิดนะคะ ค่ะ ให้กดค้างเอาไว้เลยนะคะ กดค้างเอาไว้ค่ะ แล้วมันจะขึ้นคำว่าคัดลอก นะคะ นี่ค่ะ จะขึ้นคำว่าคัดลอก คลิกไปตรงที่คำว่าคัดลอกค่ะ มันคัดลอกเข้าไปในแป้นพิมพ์แล้วนะคะ ค่ะ มันคัดลอกเข้าไปในแป้นพิมพ์แล้ว เราต้องการจะให้มันไปอยู่ตรงไหน อ่ะ คลิกไปหาจุด ตอนนี้มันไปอยู่ในแป้นพิมพ์แล้ว คลิกไปหาจุดที่เราต้องการที่จะ ส่งไปให้เขา สมมติส่งไปให้เพื่อน ส่งไปให้คุณสมานเนาะ ค่ะ ส่งไปให้คุณสมานก็คลิกไปที่ช่องคุณสมานเนี่ย นะคะ คลิกไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็กด ค้างไว้ ตรงที่มีกระไฟกระพริบเนี่ย เห็นไหม เห็นไฟกระพริบไหม เนี่ยค่ะ จิ้มไปค้างไว้นะคะ ค้างไว้ มันจะขึ้นว่าวาง ค่ะ มันขึ้นว่าวาง แล้วคลิกไปตรงที่คำว่าวาง จุ๊บ นี่ค่ะ มันเข้าไปละ คือเราเอาจากข้อมูลใส่เข้าไปในแป้น แล้วก็เอาข้อมูลจากแป้น ออกมาวางนะคะ แล้วก็คลิกไปตรงนี้นะคะ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเนี่ย ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ค่ะ เข้าไปแล้วค่ะ นะคะ อันนี้เอาออก เดี๋ยวจะงง โพสต์ที่เราแชร์มาเมื่อกี้นี้คือโพสต์นี้นะคะ อันนั้นโพสต์เก่าค้างเดิม กัญชาต้านโควิด ค่ะ ลองคลิกเข้าไปดู Facebook นี่ค่ะ เราแชร์จาก Facebook มา นี่ค่ะ
จะไปจับโปรตีนหนามของเชื้อ
ค่ะ ออกกลับไปที่เก่า กลับไปที่เก่า ค่ะ นะคะ โพสต์นี้คือโพสต์กัญชาต้านโควิดนะคะ ค่ะ คือโพสต์ที่ป้าตุ๊ให้แชร์มาเมื่อกี้ เอากลับไปดูว่ามันจะใช่ไหม ห้องสอนการโพสต์ เมื่อกี้ที่เราแชร์มาจากห้องนี้นะคะ ห้องสอนการโพสต์ ค่ะ เมื่อกี้ ค่ะ เราแชร์โพสต์นี้ไป กัญชาต้านโควิด ดูซิว่าเป็นโพสต์เดียวกันไหม Facebook แชร์จาก Facebook มา
-19 แล้วก็ออกฤทธิ์ทำให้สามารถป้องกันไวรัสเข้าสู่เซลล์ของร่างกายได้
โพสต์เดียวกันนะคะค่ะเราคัดลอกไป นะคะ ตอนนี้ ข้อมูลมันก็ยังอยู่ที่แป้นอยู่ นะคะ เราสามารถจะแชร์เข้าไป ใน Messenger ก็ได้ คลิกไปที่ Messenger นะคะ คลิกไปที่ Messenger จะส่งให้เพื่อน ส่งให้คุณสมานนี่แหละ ไปส่งให้คนอื่นเขากลัวเขารำคาญ นะคะ คลิกไปที่คุณสมานนะคะ ค่ะ คลิกไปเลยค่ะ เหมือนกันค่ะ เหมือนกัน กดค้างไว้ กดค้างไว้ค่ะ ค้างไว้ แล้วก็กดเบิ้ลเข้าไป ค่ะ เห็นไหมกดเบิ้ลมันบางทีมันก็ขึ้นคำว่าวางบางทีมันก็ไม่ขึ้นคำว่าวางแล้วแต่จังหวะนะคะแล้วแต่จังหวะแล้วแต่การคลิกของเรา นะคะ ค่ะก็เหมือนกันนะคะเราก็คลิกไปเมื่อกี้มันก็ขึ้นมาแล้ว ที่เราคัดลอก โพสต์เดียวกัน ค่ะ แต่ว่าที่ถ้าเป็น Messenger หรือเป็น Facebook มันจะมีรูปภาพนะคะมันไม่เหมือนของ LINE นะคะโพสต์เดียวกัน
ในพืชตระกูลกัญชาครับสามารถป้องกันโควิด
นะคะ ค่ะ โพสต์เดียวกัน หรือเมื่อกี้นี้เวลาโพสต์นะคะเวลาโพสต์ แชร์ไปให้เพื่อนเราก็สามารถแชร์ไปประชาสัมพันธ์ใน ไทม์ไลน์ก็ได้นะคะคลิกไปที่ แอปไลน์นะคะนี่ค่ะ ค่ะ คลิกออกคลิกออกไปอยู่ที่หน้าหลักนะคะ ค่ะ นี่ค่ะหน้าหลักเห็นไหม นี่เขาเรียกหน้าหลัก ให้คลิกไปตรงที่คำว่าไทม์ไลน์นะคะนี่ค่ะ ไทม์ไลน์นะคะ ค่ะ คลิกไปที่ไทม์ไลน์ไปโพสต์เหมือน Facebook นะคะแต่ว่าเป็นแอปไลน์ อันนั้นมันแอปเฟซอันนี้แอปไลน์คลิกเข้าไป ค่ะ แล้วให้คลิกไปที่บวกนะคะบวก ค่ะ แล้วคลิกไปที่คำว่าโพสต์ค่ะ โพสต์คลิกลงไปค่ะ ค่ะ เมื่อกี้ ให้กดค้างเลยไว้เลยนะคะที่เราคัดลอกไว้กดค้างไว้เลยค่ะ มันมีไฟกระพริบแล้วกดค้าง ถ้ามันไม่มีไฟกระพริบ เรากดให้มันกระพริบแล้วจึงค่อยกดค้างนะคะ ลองทำลองผิดลองถูกดูได้นะคะลองผิดลองถูกดูได้นะคะ อย่าไปคิดว่าเราทำไม่ได้เราต้องคิดว่าเราจะต้องเอาให้ได้ นะคะถ้าเราคิดว่าเราจะเอาให้ได้ยังไงเราก็ได้ค่ะเพราะเราจะต้องหาวิธีจนได้ คลิกไปตรงที่คำว่าวางค่ะ นี่ค่ะ มันขึ้นไปแล้วนะคะ ของไลน์ก็อย่างว่าเนาะ มันจะไม่มีรูปภาพนะคะต้องคลิกไปที่ลิงก์มันถึงจะมีรูปภาพ ค่ะ แล้วก็ พอมันขึ้นแบบนี้เสร็จแล้วคลิกไปที่คำว่าโพสต์นะคะโพสต์ คลิกไปเลยค่ะโพสต์ นี่ค่ะ มันเรียบร้อยแล้ว ค่ะ ให้เรา กด ดันโพสต์ตัวเองนะคะ นี่ค่ะ กดถูกใจนะคะ กดถูกใจดันโพสต์ตัวเองไว้ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วควรจะ มีคอมเมนต์ให้ตัวเองด้วยค่ะ สังเกตดูเห็นไหมป้าตุ๊จะชอบไปคอมเมนต์ให้สำหรับใครที่แชร์โพสต์ป้าตุ๊ไป คลิกไปตรงที่จุดๆๆค่ะ เรา ควรจะมีรูปนะคะ ควรจะมีรูปของ น้ำด่างนะคะ เอาไว้นะคะ ไว้เวลาแบบนี้ค่ะ นะคะ เอารูปนี้ก็ได้ค่ะ รูปอีจันเนี่ย นะคะ คลิกไปที่รูปอีจันเมื่อกี้เนาะ ไปเลือก นี่ค่ะ แล้วก็คลิกคำว่าเลือกนะคะ ค่ะ แล้วคลิกไปตรงที่สามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ คลิกไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วกดถูกใจให้ตัวเองนะคะ เป็นการดันโพสให้ตัวเองค่ะ เสร็จแล้วเอาอีกภาพหนึ่ง นะคะ เอาอีกภาพหนึ่ง นี่ค่ะ ตรงเนี้ย ตรงรูปภาพนะคะนี่ นะ เราจะไปเลือกรูปภาพแบบเมื่อกี้เนี่ย แบบรูปอีจันเนี่ยนะ คลิกไปตรงที่รูปภาพนี้นะคะ รูปกล้องเนี่ยค่ะ คลิกไปเลยค่ะ ค่ะ เราไปเลือกนะคะ เลือกหาดู รูปนี้ก็ได้ค่ะ รูปนี้ก็ได้นะคะ นี่ รูปนี้ คลิกไปเลยค่ะ เลือก ค่ะ เข้ามาละ คลิกไปที่คำว่าเลือก คลิก ค่ะ เข้ามาละ คลิกที่ตัวสามเหลี่ยม คลิกไปที่ตัวสามเหลี่ยมนะคะ นี่ค่ะ กดถูกใจ นะคะ ดันโพสตัวเอง ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว ออก เรียบร้อยนะคะ นี่คือการคัดลอกนะคะ นี่คือการโพสต์แบบง่ายๆ